สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็พบกันเช่นเคยกับคุณครูอ้อมนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาทำใบงานที่1กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตนะคะ จากเมื่อครั้งที่แล้วคุณครูได้ให้ทำใบงานที่2ไปก่อนนะคะ เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้าน ที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะมีการเปรียบเทียบบ้านในสมัยก่อนกับบ้านในสมัยปัจจุบันนะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะมา เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตของเรามั่งนะคะ ให้นักเรียนเตรียมใบงานที่1ในหน่วยวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนนะคะว่า ความเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ในอดีตนะคะ ในอดีตบ้านเมืองเนี่ยยังไม่เจริญนะคะ จึงไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตดังเช่นทุกวันนี้ เช่นอะไร ก็แต่ก่อนไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา รถยนต์ โทรศัพท์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ผู้คนในอดีตจะใช้แสงสว่างจากเทียนไขแล้วก็ตะเกียงนะคะ ใช้น้ำจากไหนก็ใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองแล้วก็น้ำฝนในการใช้แล้วก็ดื่มกินนะคะ ใช้เรือนะคะ ใช้เรือและเกวียนในการเดินทางเป็นต้นนะคะ ปัจจุบันบ้านเมืองเจริญขึ้นมาก จึงมีไฟฟ้าใช้นะคะทำให้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่นอะไร เช่นพัดลม แอร์ หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ ตู้เย็น เป็นต้นนะคะ ตลอดจนมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีนะคะ จึงมีการผลิตสิ่งต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวก เช่นอะไร กล่องโฟมนะคะนำมาทำอะไร นำมาใช้ใส่อาหาร รถไฟฟ้า เครื่องบิน และใช้ในการเดินทางเป็นต้นนะคะ บ้านเมืองในสมัยก่อนเนี่ยมีรถโดยสารอำนวยความสะดวกมากกว่าสมัย บ้านเมืองในสมัยใหม่ขอโทษนะคะ มีถนนและรถโดยสารอำนวยความสะดวกมากกว่าสมัยก่อนนะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับสมัย อดีตกับสมัยปัจจุบันของเรา สมัยก่อนเขาใช้อะไรคะ ตะเกียงเพื่อให้แสงสว่างนั่นเอง แต่สมัยปัจจุบันใช้ หลอดไฟฟ้าให้แสงสว่าง นะคะ ใช้หลอดไฟฟ้าให้แสงสว่าง แล้วก็มันจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง โซลาร์เซลล์นะคะ พลังงานจากดวงอาทิตย์ เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ แล้วพอรับแสงอาทิตย์ แล้วพอตอนกลางคืนไฟ ที่รับแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็จะติดนะคะเพราะว่าถ้ามืดไฟไอแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็จะติดขึ้นมานะคะต่อมาในสมัยก่อนใช้ใบตองห่ออาหารนะคะของคนในสมัยก่อนเนี่ยใช้ใบตองห่ออาหาร แต่สมัยปัจจุบันนิยมใช้อะไรคะกล่องโฟมใส่อาหารเพื่ออะไรสะดวกและรวดเร็วนั่นเองนะคะแต่เขาก็จะรณรงค์ทำไมคะไม่ค่อยให้ใช้เท่าไหร่นะคะจะให้ใช้เป็นกล่องข้าวแทนนะคะเพราะว่าไอ้กล่องโฟมเนี่ยมันย่อยสลายยากนั่นเองใช้เวลาหลายร้อยปีมากเลยนะคะกว่าจะสลายไป ต่อมาคนในสมัยก่อนก็นิยมที่จะใช้เตาถ่านในการประกอบอาหารนะคะคนในสมัยก่อนใช้เตาถ่านประกอบอาหารแต่ปัจจุบันทำไมคะใช้เตาแก๊สนะคะนิยมใช้เตาแก๊สนิยมใช้กระทะไฟฟ้าประกอบอาหารเพื่ออะไรมันสะดวกและรวดเร็วนะคะแล้วก็เตาไมโครเวฟนะคะเขาใช้ไฟเสียบปลั๊กกดปุ่มเอาอาหารใส่เข้าไปทำไมคะอาหารสุกนะคะก็แล้วก็รับประทานได้เลยนะคะเช่นที่ไหนมักจะทำแบบนี้ในเซเว่นนะคะในเซเว่น ใช้เตาไมโครเวฟนะคะเขาบอกว่าปัจจุบันการดำเนินชีวิตของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจึงส่งผลให้วิถีการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตดังตัวอย่างในภาพนะคะ คราวนี้ก็ให้นักเรียนทำไมคะหยิบ ใบงานของนักเรียนขึ้นมาได้เลยนะคะพร้อมกับ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ไม้บรรทัด โยงเส้นนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพในอดีตกับปัจจุบันให้สอดคล้องกันนะคะจากที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ซึ่งเลขที่เราก็รู้ไปแล้วนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วก็โรงเรียนให้เรียบร้อย ตัวอย่าง ในสมัยก่อนฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นเกี่ยวกับในอดีตทั้งหมดนะคะฝั่งนี้จะเป็นในอดีตทั้งหมดส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปัจจุบันนะคะโยงให้มันสอดคล้องกันนะคะในอดีต เขา ใช้ตะเกียงแต่สมัยปัจจุบันใช้อะไรคะ ใช้หลอดไฟหนูก็โยงมาหาหลอดไฟได้เลยให้แสงสว่างใช่ไหมคะต่อมา ใช้ไม้บรรทัดโยงนะคะใบตองในสมัยก่อนใช้ใบตองห่ออาหารแต่สมัยปัจจุบันล่ะคะลูกใช้ กล่องโฟมหรือกล่องข้าวในการห่ออาหารนั่นเองนะคะ ต่อมา เตาถ่านสมัยก่อนเตาถ่านและสมัยปัจจุบันล่ะคะ เตาแก๊สหนูก็โยงไปหาเตาแก๊สได้เลย ต่อมารถไฟ ในสมัยก่อนใช้รถไฟแต่สมัยปัจจุบันใช้เป็นรถอะไรคะรถไฟฟ้ารวดเร็วทันใจเนาะส่วนมากก็จะมีในกรุงเทพนั่นเองนะคะและที่เหลือสมัยก่อนใช้เกวียนใช่ไหมคะสมัยปัจจุบันใช้ รถยนต์รถปิกอัพรถเก๋งเป็นต้นนะคะนี่ให้นักเรียนโยงตามคุณครูได้เลยแต่ว่าได้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนหยิบแบบทดสอบวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้เลยมันอยู่คู่กันใช่ไหมคะ มันอยู่ใน หน่วยที่2เย็บแม็กคู่กันเนาะก็ให้นักเรียนหยิบ แบบทดสอบของนักเรียนขึ้นมาได้เลยพร้อมกับเขียนชื่อนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วก็โรงเรียนแล้วก็วันที่ให้คุณครูด้วยนะคะ ข้อสอบจะแบ่งออกเป็น2ตอนให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะเพราะว่าข้อสอบบางข้อจะไปอยู่ในข้อสอบปลายภาคนั่นเองนะคะปลายภาคเรียนที่1ของเรา ให้นักเรียน เขียนชื่อนะคะแล้วก็เขียนชั้นเลขที่โรงเรียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะตอนที่1ให้กากบาทนะคะตอนที่1ให้กากบาทข้อ1ถึงข้อ10เลยส่วนตอนที่2นะคะให้โยงเส้นนะคะโยงเส้นแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ10คะแนนนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูให้คะแนนไปฟรีๆเลย10คะแนนนะคะ นักเรียนต้องโยงให้ถูกนะคะพร้อมกับใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่งมานะคะให้เก็บใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะตั้งใจทำข้อสอบให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ